ครับผมน้องคนหาผึ้งครับผม วันนี้ก็ไม่ได้ออกหานะครับพอดีน้องชายมันมาทำงานอยู่แถวประคำนะครับผมโทรบอกครับ เลยวิ่งมาดูครับผม ผึ้งหลวงครับอยู่ต่ำๆครับเลาะทางเลยครับผม ไปพาไปดูผึ้งนี่ครับผม ครับผมนี่ครับน้องชายครับ
ครับ
โจ้ครับผมทำงานอยู่โทนนี่นะครับ มาตัดหญ้าตามทางนะครับผมทางหลวงนี่ครับผม เห็นครับ อยู่ติดทางนะครับผม แต่ก็อยู่ต่ำๆเลยครับผม นี่ครับผึ้งครับ ครับอยู่ต้นวาครับอยู่อย่างนี้เลยครับผมผึ้ง ผมมีผึ้งนิ่มด้วยครับ แต่ผมยังไม่เห็นผึ้งนิ่มเลยครับผมโอ้นะครับผม ผึ้งนิ่มอยู่ข้างล่างครับผมรังใหญ่ครับ อยู่ใกล้กันนะครับผมต้นหนึ่งสองรังเลยครับ ครับผมผึ้งนิ่มครับเห็นไหมครับ โอ้หัวหน้าอูมครับผม รังสุดยอดครับ อยู่ติดกันนะครับคอเดียวกันนะครับผม ผึ้งจะละผึ้งหลวงครับผม นี่ครับ มา ไกลครับวันนี้ครับ ไม่ได้ออกหาครับวิ่งมาก็ ข้ามจังหวัดมาเลยครับผม บ้านภูทุ่งนบครับอยู่ อำเภอประคำครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม โอ้ยเป็นตีนเขาใหญ่ครับผม เขาเรียกดงใหญ่ครับ ตัวหนึ่งครับผม ครับ แล้วขออนุญาตทำครบ ตีเลยครับมาไกลครับเดี๋ยวฝนจะตกช้าครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมน้องคนหาผึ้งครับ รอไปดูตอนตีนะครับผม เอาครับผม เดี๋ยวเตรียมตีกันเลยครับผมทำครบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ใต้ต้นแล้วครับ ไม่สูงครับผม ต้นวาครับข้างทางนะครับผม นี่ครับผมข้างทางครับ ครับ ครับผม เดี๋ยวขึ้นตีกันเลยครับผม ชมบนต้นเลยครับ ครับผม ถึงครับ สวยครับผม ล่างนะครับ ถอดแล้วครับผมแต่หัวหน้าดีครับ หัวหน้าใช้ได้เลยครับผม จะมีผึ่งนิ่มเลยครับผม ดูผึ่งน้องก่อนครับ นี่ครับผมลัง ครับ ดูอีกฝั่งครับ นี่ครับผม ลังเอาพอได้ครับ แต่ว่าถอดค้างนะครับ มีใครเห็นครับผม อยากตั้งกล้องครับ เอาครับผม จังไดแค่ตรงนี้นะครับ ไม่น่าจะเห็นชัดเท่าไรครับผม เห็นก็ขอโทษขออภัยครับผม เอาตักกันเลยครับผม ครับผมเกสรครับ เกสรน่าจะเป็นดอกหว้าครับผม ครับผมหัวหน้าครับ นี่ครับผม สวยๆครับ หัวลังครับผม มาไกลครับ มือกินครับ โอ้ชิ้นครับผม สวยๆครับ ครับผม เดี๋ยวนะครับผม ผึ้งหลวงครับ ตั้งกระทอดแล้วครับผม ครับผม ก็ได้พอสมควรนะครับมาไกลครับวันนี้ ไม่ได้ออกหานะครับพอดีน้องเขามาเห็นเขาเลยโทรบอกก็เลยวิ่งมาหากันครับ วิ่งมาหาวิ่งมาตีเลยครับผม เดี๋ยวไปดูนิ่มเลยครับผม ดูครับผมนิ่มครับ นะครับเอานิ่มเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดครับนิ่มอาจจะไม่ได้ถ่ายดูครับผมเดี๋ยวรีบตัดรีบลงครับ เดี๋ยวไปรุ่นข้างล่างครับโอ้โหน้ำดีไม่ดีครับผม ครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมน้องคนหาผึ้งครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปรอรุ่นกันข้างล่างครับผม ดูนิ่มเลยครับผม ดูครับผม ต้นวาครับดูหัวน้ำครับ หัวน้ำทางล่างครับสวยๆครับผม ครับผม ครับผมคนพามาครับโจ้ครับ ร้อนครับผม ต้องรีบกลับครับว่าบรรยากาศไม่น่าอยู่นานครับ ฝนครับ เปิดดีครับช่วงนี้ ดอกยูคาออกครับผมดอกยูคาดอกหว่าดอก ผึกครับ ครับผมดอกยูคาครับ ยูคาออกดอกมากเลยครับผมช่วงนี้ เอาผมเดี๋ยวไปดูเนมอีกรังครับ ว่าไปกี่เจอเนมตรงนี้รังหนึ่งครับ โจเดินไปเห็นครับผม เอาผมเดี๋ยวไปดูครับผม เอาผม เนมรังอีกสองครับ มันน่าปิดตาแล้วครับผมมองเห็นเลยครับ ดูครับผม หาค้อนไม่เห็นเลยครับ ขออนุญาตตัดครับผม ครับผมตัดมาแล้วครับผม รังสวยๆครับ รังขาวๆครับหัวน้ำดีเลยครับผม นะครับ นิ่มครับ นิ่มตัวนี้หนังใหญ่ครับหัวน้ำดีครับผม เขต บะคำครับผม จังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ครับผม ทำทาง ตัดหญ้าตามทางครับเจอครับ เลยโทรมาบอกครับผึ้งหลวงอยู่ติดทางเลยครับ อยู่ตามครับผม เอาผมไว้หัวกลับบ้านไปเลยครับผมไกลครับกว่าจะถึงบ้านนี่ครับ ครับผมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ หน่องคนหาผึ้งครับผม เอาผมลงไปเห็นก็จะถ่ายดูครับไม่เห็นก็คือกลับบ้านครับผม สวัสดีครับ มาเจอผึ้งหลวงครับ รังกระทัดรัดครับ เนี่ยครับผม เห็นแม่บินเขาบินออกไปครับ ออกมาทางนี้นะครับ ถามว่าผมเอาไหมครับเอาครับ รังหน่อยผมก็เอาครับผม จะทำควบแป๊บนึงครับจะตีเลยครับผม